สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ หวานอยู่ที่นครนายกค่ะ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาตรวจเช็คงานนะคะ ก็แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับลูกค้าเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาคุยกับพี่บอยนะคะ เจ้าของร้านบอยการยางค่ะ อยู่นครนายกนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผมบอยการยางบ้านนาอยู่นครนายกนะครับ
ค่ะ ค่ะ ฝากร้านยางก่อนเลยละกันค่ะ
ได้ครับผมร้านตั้งอยู่ที่อำเภอบ้านนาครับผมแม็กใหม่ยางใหม่สอบถามได้เลยครับแม็กยางราคาถูกแน่นอนครับ
ค่ะ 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 ราคาเป็นกันเองด้วยใครที่อยู่ละแวกนี้ก็คือแวะมาใช้บริการพี่บอยได้เลยนะคะขออนุญาตฝากร้านก่อน
ถูกต้องครับผม ได้เลยครับได้เลยครับ ครับผมได้เลยครับ
ค่ะทีนี้อยากจะสอบถามพี่บอยว่าเอ่อรู้จักร้านมะลิดีไซน์ได้ยังไงคะพี่
อ่าทางเพจทาง เฟซบุ๊ก ครับผมติดตามผลงานมาสองปีกว่าแล้วครับผมตั้งแต่ยังไม่ได้สร้างบ้านนะครับผม
ค่ะ โอ้นานมากๆเลยค่ะ
ใช่ครับ
แล้วก็พอสร้างเสร็จแล้วก็เลยทักไปสอบถามหรือว่ายังไงคะพี่อ๋อทักไปสอบถาม
ถูกต้องครับว่า มีโปรอะไรดีๆบ้างไหมพอดีบ้านเสร็จแล้วอะไรประมาณนี้ก็เลยทักไปทางทางเพจครับผม
อ่า ค่ะ ค่ะ รู้สึกว่าทักไปปุ๊บก็คือบอกว่าโอนจองเลยให้มาวัดเลยไม่ประเมินไม่อะไรเลยคืออะไรทำให้ตัดสินใจอย่างนั้นคะพี่
ใช่ครับ ก็ก็ด้วยความติดตามเพจมาก็เชื่อมั่นครับผมก็โอนจองเลยโอนจองก็คุยกันว่าเออมาวัดหน้างาน
ค่ะ ค่ะ จองเลย ค่ะแล้วก็หวานเป็นคนมาวัดให้เองค่ะแล้วตอนวัดหน้างานเป็นยังไงบ้างคะพี่
ถูกต้องครับถูกต้องเลย โดยทางร้านมีผ้าให้เลือกหลากหลายผ้านะครับผมมีผ้า
ค่ะ ไหมญี่ปุ่นไหมเกาหลีค่ะ
ไหมญี่ปุ่น ไหมเกาหลีนะครับแต่ผมก็มาสะดุดตาผ้าตัวนี้ถูกใจครับแล้วก็
ผ้าตัวนี้ สะดุดสะดุดตาแบบแบบเอารูปมาให้ดูใช่ไหมคะพี่อ่า
ใช่ครับผมใช่ครับผมแล้วก็แม่บ้านก็เออชอบสีนี้ก็
สีนี้ค่ะ
บอกให้เลือกอย่างอื่นก็ไม่เอาจะเอาสีนี้อย่างเดียว
ตัวนี้ก็คือเป็นผ้าที่เป็นผ้าหลังผ้าผ้าดีที่สุดเลยนะคะก็คือเป็นผ้าหลังผ้ากันแสงทึบแสงแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันความร้อนค่ะตัวนี้แล้วก็ที่สำคัญก็คือกันพวกฝุ่นกันไรฝุ่นด้วยค่ะ
ครับผมชอบตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะก็ใช่
กันฝุ่นทึบแสงแสง
ทึบแสงแล้วก็ได้สีอ่อนด้วย
ใช่ครับผมคือสีแบบไม่ทึบมาก
ค่ะ ค่ะเป็นผ้าที่ดีที่สุดแล้วก็ราคาก็ดี
สีอ่อน ราคาก็ดีที่สุดครับผม
ค่ะราคาก็ดีสุดแล้วก็แบบม่านก็แบบดีสุดเลยนะคะก็คือแบบม่านลอนรางเทปนั่นเองนะคะก็ชอบใช่ไหมคะพี่หรือว่าดูรีวิวมาแล้วแบบ
ชอบครับ สวยครับสวยครับลอนสวยครับลอนสวยครับ
อันนี้คือถูกใจ อืม
ลอนสวยครับก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ผมชอบลอนแบบนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะดูลอนสวยเลย
ลอนสวยเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกลอนอะไรนะ
ค่ะ ลอนรางเทปค่ะพี่ใช่ค่ะ
ลอนรางเทปนะครับผมรางก็ดีลอนก็ดีผ้าก็ดีครับผลงานออกมาเยี่ยมครับผมถูกใจ
อ๋อ เยี่ยมเลย คุ้มค่าไหมหนูต้องถามพี่บอยว่าเพราะว่าตัวเนี้ยผ้าราคาเขาค่อนข้างสูงกว่าม่านปกติเนาะติดออกมาแล้วเนี่ยต้องถามพี่บอยว่ามันคุ้มค่ากับที่เราเพิ่มไหมคะพี่
ถูกใจ ถามว่าคุ้มค่าไหม
ค่ะ
ผมก็เกือบเกือบจะไม่ตัดสินใจเอาแล้วนะเพราะว่าราคามันสูงเกินพอตัดสินใจเลือกแล้วเนี่ย
ค่ะ
สมราคาครับผมไม่แพง
ค่ะ ไม่แพง
สำหรับคนชอบนะ
จ้า
สำหรับคนชอบ
ค่ะ
ไม่แพงครับถูกใจครับ
ไม่แพงค่ะ
คำว่าถูกใจไม่มีคำว่าแพงครับ
อุ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ก็วันนี้ก็ขอบคุณพี่บอยมากๆเลยนะคะขอบคุณค่ะรอติดตามผลงานหน้าเพจนะคะบ๊ายบาย
ครับผม